สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักเข้าใหม่อีกคันแล้วนะครับ ครับตัวนี้เป็น Hitachi TCM นะครับ รุ่น ZW220 นะครับ มาใหม่นะครับ สวยๆเลย รถเก่านอกนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ ขนาด 6 สูบเทอร์โบ นี่ครับ เครื่องเลี่ยมนะครับ สภาพสวยเดิมๆเลย เพิ่งถึงเมืองไทยเลยนะครับ วันนี้สดๆเลย นี่ไทยทรงพลนำเข้าเองนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับ ครับสนใจลองมาดูตัวจริงได้นะครับ ที่ร้านพระราม2นะครับ สมุทรสงครามนะครับ อยู่ใกล้ๆแยกวังมะนาวนะครับ นี่ครับเนื้อตัวโอเคนะครับ สภาพดีเลย ครับ ตัวนี้ขนาดยางนะครับ เบอร์ ยางโยโกฮาม่านะครับ เบอร์ 23.5 25 นี่ดูเครื่องยนต์นะครับ รถเก่านอกนะครับ สภาพสวย แห้งๆเลยนะครับ นี่ครับ 6 สูบนะครับ เทอร์โบ แรงดีนะครับ นี่ครับ ขนาดตัวนี้ก็ถ้าเทียบก็เท่าๆกับมุงกี่ประมาณ 3.5 คิวนะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ นี่น่าใช้ ขับง่ายสบายนะครับ คนขับน่าจะชอบกัน นะครับ เกียร์ไวนะครับ รุ่นนี้เกียร์ไวแน่นอนนะครับ นี่ดูชุดคานเพลาล่างครับ สภาพโอเคนะครับ แห้งเลย สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ Hitachi นะครับ 2 ZW 220 นะครับ ถ้าเทียบโคมัสุก็จะเป็นไซส์ WA 380 นะครับ นี่ครับ ดูมิติรถจากด้านหน้านะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ใหญ่กว่า WA 100 นะครับ นี่ ยืนเทียบกันเลยนะครับ ครับคันนี้ยางสวยนะครับ 4 เส้นเลยนะครับ นี่แห้งเลยนะครับ เนื้อตัวเครื่องเกียร์ดีนะครับ สภาพสวยดีพร้อมใช้เลยครับ ดูภายในห้องคนขับกันนะครับ กว้างขวางครับ เบาะโช้คนะครับ เบาะ เดิมๆครับ ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะครับ control คู่นะครับ ขับมาครับ ระบบเกียร์เดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 นะครับ นี่ โอเค เครื่องติดง่ายครับ สตาร์ทนิ่มเลย นี่ครับ ควันนิดเดียวนะครับ ควันแทบไม่มีเลยนะครับ นี่ฝ้าขาวสะอาดนะครับ สวยงามนะครับ มาใหม่ครับ สนใจลองแวะมาชมรถที่ร้านได้นะครับ มีหน้าจอสวยครับ ครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ HITACHI ZW 220 นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรต้อมด้านล่าง 2 เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ถ้าชอบคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ